ดูอยู่แดง เจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาน้ำเงิน ในเที่ยวแรก ผลจะออกมาอย่างไรนั้น เดี๋ยวรอติดตามตามติดในคู่นี้ระยะทางประมาณ650 เมตรใกล้เคียงกับวัดท่าหลวงครับ
เชื่อเหลือเกินว่าระยะ50 เมตรและ100 เมตรแรกนั้น เรือคู่นี้จะต้องมีการวัดกันครับ ว่าใคร จะชิงตะครุบหรือชิงเป็นผู้นำได้ก่อน หลังจากนั้น มาดูระยะท้ายๆหรือระยะปลายทุ่น ว่าจะสู้ได้หรือไม่ได้ เข้าเทียบทุ่งแล้ว
สองคนสองหนุ่มสองมุมยืนคุมหน้าอก ผู้กองคนโก้ พี่โบของเราครับด้วยความเคารพเอาชื่อเล่นๆคนรู้จักทั่วประเทศ ยืนกอดอกคู่กับ จิตใจก็จอดจดจองจ้องจ้องจ้องไปที่เรือของตัวเอง ผู้กองก็อยู่ที่มุมแดง พ่อสมศักดิ์ก็อยู่ที่มุมน้ำเงิน ลงพายแล้ว
นิ่งแล้ว เอาละครับ
ระเบิดศึกกันครับ
รอสออกมาแล้ ว
มาแล้วเว้ยยาวแล้วก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวต่างคนต่างยาวต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างบนต่างคนต่างบินนี่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองก็กัดไม่ปล่อยฟัดไม่เลี้ยงแล้วเว้ยนี่เมื่อร่องน้ำตัวบนในเมื่อเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวารู้ตัวเป็นรองนิดหน่อยแต่พายวิ่งขึ้นมาถ้าพายสไตล์นี้อันตรายเว้ยอันตรายเว้ยนี่เมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะหนีแต่ยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ออกบอกไม่ได้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างบนเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้เจ้าแม่ประดูเงินโคงเคงโคงเคงโคงเคงทันไม่ทันหนีออกไม่ออกเจ้าแม่ประดูทองประดูทองประดูทองยังหนีไม่ออกอันตรายแล้วในเมื่อร่องน้ำตรงเงินตะคุบแล้วตะคุบแล้วขุนเด่นขุนเด่นขุนเด่นบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันครับมาดูระยะกลางๆและระยะไปปลายวัดกันอีกทีครับเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองร่องน้ำแดงนั้นยังหนีอยู่เล็กน้อยครับแต่นั้นหนีแบบนี้ถือว่ายังหนีไม่ค่อยพ้นในเมื่อเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวายังไล่ตามเบียดอยู่ไล่ตามเบียดอยู่ไล่ตามเบียดเริ่มจะฉีกออกไปเริ่มจะฉีกออกไปว่ายังไงมาดูเริ่มจะอัดแรงแซงขึ้นมาก่อนแซงขึ้นมาก่อนประดูชิงน้ำประดูชิงน้ำเจ้าขุนเณรเจ้าขุนเณรเป็นฝ่ายตามเป็นฝ่ายตามดูที่ว่าระยะแค่นี้ขุนเณรจะตามทันหรือไม่ทัน
300 เมตรสุดท้าย300 เมตรสุดท้ายเอาละเว้ยเจ้าแม่ประดูทองจะหนีออกหรือไม่จะหนีออกหรือไม่เอาละเว้ยเอาเว้ยเจ้าขุนเณรเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาไล่เบียดมากัดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยไล่เบียดมาจะตามทันหรือไม่จะตามด้วยเริ่มดึงสโตกแล้วเฮ้ย
ว่าแล้วก็สบายๆครับในนามของ เจ้าแม่ประดูทองครับทิวเจ้าคุณเองครับเจ้าคุณเองก็รู้ตัวว่าเที่ยวนี้ก็คงจะต่อกรไม่ได้ก็คุมเชิงกันมาครับพี่น้องครับตามภาษาเรือครับก็รู้ว่าสู้ไม่ได้เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าครับเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือครับจากชลบุรีเข้าไปพายแบบว่าจบไปพายครับจบไปพายแต่ในนามของเรือดีบอกว่าเจ้าคุณเอง
เอาละโว้ยไม่ลดละความพยายามอัครมงคลนาวาเจ้าคนเด่นขอบินมาขอบินมาจะตามทันหรือไม่ขอรู้เจ้าแก่งขอไล่เบียดมันจะตามทันหรือไม่ระยะสุดท้ายนี่ออกไม่เอานี่ออกไม่ออกคุณเด่นบี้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 อัครมงคลนาวาบี้มาว่าแล้ว
ครับขอเสียงตบมือครับพี่น้องครับ สู้ในจังหวะคนละจังหวะนะฮะจังหวะปลายจังหวะต้น นะครับ ครับกรรมการไม่รอช้า ยกธงแดงครับเจ้าแม่ประดูทองชนะเจ้าแม่ประดูทองชนะครับในเที่ยวแรกครับ
ขณะนี้ กับท่านกำนันแดงท่านรองแดงท่านสุริยะร่วมพัฒนาครับเพราะว่าท่านนายกอาบอกว่าไปเชิญด้วยวาจาโทรศัพท์กันไปครับในที่สุดก็ มีให้ความร่วมมือนำเรือร่วมทำการแข่งขันครับแล้วก็ประสานมายังผู้กองสวัสดิ์วัฒนะให้มาร่วมการแข่งขันสนามนี้ด้วยครับกราบขอบพระคุณครับจากท่านนายกอาครับบัญญัติบูชากุล
ร่องน้ำแดงครับเทพแสนชัย เพชรฆาตนายกสิงห์ร้ายจากมุกดาหาร เรือดำครับ ด้วยกันทั้งคู่
ก็เรือดีครับจากบ้านบางไทรใหญ่ตำบลบางไทรใหญ่วัดโพไซครับนี่พระอาจารย์ในส่วนของพระครูปุณสารวิสุทธิ์ครับเจ้าคณะตำบลบางไทรใหญ่หรือพระอาจารย์เบ่งนั่นแหละครับที่รู้จักกันครับ นี่โดยชุดพิพายของช่างหลังสิงห์บางพระนอนบวกเยาวชนบางไทรใหญ่ครับผู้จัดการทีมเรือครับโดยมีท่านผู้ใหญ่สมพงษ์เนาคำแหงและก็ท่านผู้ใหญ่สุพัฒน์จันทโคตร นะครับพี่น้องไม่ธรรมดาครับลำนี้กองเชียร์มาบานเบอร์ มากมายครับ
เมื่อเสร็จจากเรือยาวใหญ่คู่นี้แล้ว ขอให้เรือ12ฝีพายครับ เรือสิงห์สุวรรณชัย M150 เรือชัยพลนาวาเกาะหลอด้วย
นี่แหละครับทีมงานเทพแสนชัยวันนี้ก็จะพังงาน
ออก มาแล้
ออกมาจริงๆครับพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับเพราะเป็นเรือยาวและก็ใหญ่ใหญ่และก็ยาวใส่กันเต็มที่ล่องน้ำแดงสตาร์ทแรกบินกันมาก่อนแต่ตอนนี้เริ่มจะยืดยาวเริ่มจะยืดแล้วว่าในเมื่อร่องน้ำแดงเทพแสนชัยอยู่ร่องน้ำแดงผายหนีมาก่อนผายหนีมาก่อนว่าไงเทพสุริยะไม่ตกใจอย่าผายตื้อเหลาหรือล่ำไหลรู้ตัวไม่ร้องก็ยังผายตื้ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งอนนฝั่งสปป.ลาวก็คือเรือเทพสุริยะสุริยะไม่มีนามสกุลมีแต่นามสกุลทั้งสสแดงก็คือสุริยะร่วมพัฒนาอยู่ร่องน้ำน้ำเงินผายหนีผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาร่องน้ำแดงรู้ตัวไปต่อก็ผายหนีมาเรื่อยๆเรือเทพแสนชัยยังหนีอยู่เทพแสนชัยยังหนีแบบสบายๆเกาะกลุ่มคุมเชิงมาหิวมาแล้วเว้ยหิวมาแล้วเว้ยร่องน้ำแดงเทพแสนชัยมุกดาหารพายเป็นพระเอกชัยยามิตรชัย
ดูสิว่าจะอยู่อ่างทองหรือไม่ไม่ใช่นะครับเทพแสนชัยไม่ได้อยู่อ่างทองครับแต่อยู่จังหวัดมุกดาหารครับวันนี้หมาดีเหลือเกินครับหมาดีเหลือเกินหมาดีเหลือเกินตอนนี้ผ่านมาประมาณครึ่งสนามเทพแสนชัยจากมุกดาหารยังนำอยู่เทพสุริยะเทพสุริยะโยเกกโยเกกไล่บี้ไล่บี้ไล่บทไล่เบียดตามมาแล้ว
ว่าแล้วถ้าพายมาระยะนี้เห็นครับเกาะกลุ่มคุมเชิงเกาะกลุ่มคุมเชิงมาครับเรือดีในนามของเทพแสนชัยครับเรือดีจากบ้านบางสายใหญ่เอาแล้วเว้ยฝีพายไม่ธรรมดาครับชุดนี้เรียกว่าเป็นฝีพายชุดชะกาจชะกันก็ค่อยพายกระดึบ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 ช่วงยาวสาวลึกๆคุมเชิงแล้วตอนนี้คุมเชิงแล้
ครับก็ถือว่าไก่ก็เห็นตีงูงูก็เห็นนมไก่ครับคู่นี้ในนามของเทพแสนชัยนั้นก็คงจะสีพายนั้นชัดเจนกว่าครับ
ว
ครับ
เพราะว่าในนามของเทพสุริยะนั้นวันนี้มาหลายชุดหลายซุ้มเหลือเกินครับก็สบายสบายครับสไตล์มยุราครับสบายอย่างนี้ก็ถือว่าหิ้วกันมาประมาณครึ่งลำเรือครับพี่น้องครับก็สบายครับแม่ผู้ใหญ่บอกว่าภาคตามสภาพฮะ
ครับ ก็ถือว่า
ตามสภาพครับ
เทพแสนชัยนั้นทีมเรือน่าจะพร้อมกว่า
ครับ
และกระดูกเรือนั้น นะน่าจะเหนือกว่าครับนะ
ครับโดยมีท่านประธานวินิต รับทองมหาครับประธานชมรมยาวของตำบลบางไทรใหญ่ครับนี่
ครับ
ครับ
แหละครับ
นี่ระบบการหายใจระบบการดึงสโตกแล้ว
มองยาวๆแล้วแหมอันตรายนะครับสำหรับ
ชัดเจนกว่าชัดเจนกว่า
เทพแสนชัยอันตรายกว่าแน่นอนครับ
ครับ ครับก็ถือว่าไม่มีปัญหาครับการยกธงให้ร่องน้ำแดงครับในนามเทพแสนชัยครับจากจังหวัดอุดร จากมุกดาหารครับเป็นฝ่ายชนะไปครับ เทพแสนชัยจากมุกดาหารครับเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้ครับ เดี๋ยวก็ให้ ขึ้นไปพายกับสายน้ำ ในเที่ยวต่อไปด้วยนะครับต่อไปจะเป็นการพายกับสายน้ำของเรือยาวจิ๋วไม่เกิน12ฝีพายรอบรองชนะเลิศประเภทขอครับขึ้นไปด้วยครับ
ถูกต้อง
นี่นะครับวัดมงคลนิมิตรบวกกับวัดบางพระครับ ให้การสนับสนุนเรือในนามเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาเสียก๊อฟ100 ล้านกับเจ๊รัตนาพาทัวร์
ถ้าเกิดว่าเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวามงคลนิมิต ไม่ถอดใจอะไรจะเกิดกับเจ้าแม่ประดู่ทองในเที่ยวนี้
แต่ก็สนุกแต่ก็มันแน่นอนครับ แต่ดูแล้วผู้ควบคุมทีมงานโดยผู้กองโบ้คนโก้ของน้องๆนั่งแบบไม่ตกใจ
หรือเรือเอกอาจณรงค์ภาวิไลมีฉายาว่าผู้กองโบ้คนโก้ของน้องๆ
ครับ ดูที่ว่าเที่ยวนี้ขวัญกับผู้ใหญ่เทพจะเรียกผู้จัดการเรือหรือไม่
ผู้กองนักรัก จากจังหวัดชลบุรี
ครับ
ข้อมูลนี้ถ้า
แ
แน่นอน
มีปัญหาคุยกับผู้กองสวัสดิ์
ค่นามสกุลก็บอกอยู่แล้วพี่ขวัญภาวิไล
ครับ
โอ้
ภาวิไลนี่คือสดใสซาบซ่า
สดใสซาบซ่า
ไม่เคยมีความเครียดครับ
ลงพายแล้ว
ออก
มาแล้
เอาละเว้ยอย่างที่ขวัญไผ่ทะโพบอกว่าตอนออกได้เปรียบเลยเจ้าขุนเด่นเจ้าขุนเด่นครับมงคลได้เปรียบผายแดงแสงน้ำมันล่องน้ำเงินกัดไปบ่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกไล่บทไล่เบียดกันมาผู้กองอาจนรกตกกระจายมาดูหน้าจอทีวีถ้ามองอย่างนี้เหมือนจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยแต่มองตามสายตายังกินกันไม่ได้ยังกินกันไม่ได้ในเมื่อตอนนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบีขึ้นมาบีขึ้นมาร่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงจะหนีออกไม่ออกจะหนีออกไม่ออกร่องน้ำแดงฉีกหนีเลยอัครมงคลเจ้าขุนเด่นยังหนีอยู่ยังหนีอยู่แต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ระยะทางอีกประมาณ
ว
450 เมตรดูที่ว่าร่องน้ำแดงอัครมงคลนาวาเจ้าขุนเด่นจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นต้องดูกันยาวๆดูยาวๆดูถึงเส้นชัยครับเรือคู่นี้ไม่ใช่ดูตอนต้นแล้วมาดูตอนปลายเอาเลยไม่แน่ซะแล้วในเมื่อเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาเที่ยวนี้ไม่ยอมครับได้ร่องน้ำได้ร่องน้ำดีกว่าหรือไม่ไม่แน่ใจซะแล้วไม่แน่ใจซะแล้วเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองไล่บอลเบียดไล่บอลบี้ตีเสมอตีเสมอขึ้นมาตีเสมอขึ้นมาแต่จะแซงได้ไม่ได้จะแซงได้ไม่ได้ไม่รู้ในเมื่ออัคระ หรือเจ้าขุนเณรเจ้าขุนเณรยังประกบคู่กี้สูสีแล้วเว้
มาแล้วระยะ300
ย
เมตรสุดท้ายเอาละเว้ยเฮโลสารพาเฮโลนี่ที่ว่าเฮือกสุดท้ายประดูเฮือกสุดท้ายเจ้าแม่ประดูทองไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาขยับขึ้นมาอีกแล้วเว้ยขยับขึ้นมาเริ่มมาเบียดกันแล้วเว้ยหัวเรือเริ่มเสมอกันดูที่ว่าเจ้าขุนเดชอัครมงคลนาวาเจ้าขุนเดชอัครมงคลนาวาจะดีออกไม่ออกสูสีดูดีคู่ขี้มันละเว้ย
เอาเลยว่าระยะสุดท้ายจะเป็นมะเร็งบอกว่าระยะสุดท้ายเหโลพระพาจะไปประดูทองจะคุ้มหรือไม่หรือว่าบอกว่าขุนเนนบอกว่าขุนเนนรับบางคนไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้พยายามไล่บทไล่ยี่ไล่ขยี้ไล่ยี่ต่างคนเนี่ยซัดกันมาโนเนีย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 ยิงกับผมเมียดีกันล่องน้ำกันเรือดิประดูหนีประดูหนีอะไรบางคนนาวาบอกว่าทำไมจะแทงดันหรือไม่
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ระยะ60 เมตรสุดท้ายเอาละเว้ยเจ้าขุนเดชอัครมงคลนาวากัดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยดูที่เจ้าแม่ประดูทองยังดีอยู่เจ้าแม่ประดูทองยังดีเจ้าแม่ประดูทองดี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 ประดูท นี่เข้า
เส้นชัย โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับเรือคู่นี้หน่อยครับพี่น้องครับแม่สู้กันสุดมันครับ เต็มที่ฮะ ความดีความชอบ ครั้งนี้ต้องยกให้ปอตัวครับนี่
ถ้าเป็นหนังจีนก็บอกว่า
เป็นไง
ไม่ประหารปอตัว ประหารคนอื่น ขอไว้ก่อนเพราะปอตัว
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับในนามทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ทอง เจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
ข่าวดีโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับ
ครับ ขออนุญาต ผู้จัดการเรือ 40 ไม่เกิน 45 ฝีพายนะครับเรือภัยทักษิณกับเจ้าแม่เหลาคำนะครับขณะนี้เรือยังไม่ลอยลำอยู่ จุดปล่อยนะครับ ถ้าท่านไม่แข่งนะครับหลังจากเรือคู่นี้ออก10 นาทีเราจะตัดเงินรางวัลของท่านนะครับ ถือว่าท่านสละสิทธิ์ นะครับ เราจะให้เวลา10 นาทีหลังจากปล่อยคู่เทพสุริยะและเทพแสนชัย ถ้าท่านยังไม่เกาะทุ่นภายใน10 นาทีนะครับทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันจะตัดสิทธิ์ท่าน นะครับไม่จ่ายเงินรางวัล นะครับโปรดทราบตามนี้
ครับคู่ต่อไป นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับ นะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นการพายรอบรองชนะเลิศนะครับเทพสุริยะครับจะอยู่ร่องน้ำแดงนะครับส่วนเทพแสนชัยนั้นจะอยู่ร่องน้ำเงินครับส่วนเทพแสนชัยนั้นเข้าแล้วพี่ใหญ่นะครับรอสุริยะครับจะเอาหรือไม่ นะครับต้องไวแล้วครับเพราะว่าเราจะพักผ่อนแล้ว
เดี๋ยว เอาเพราะผู้กองยืนยันว่าเอา
ใช่ไหม อ๋อเอาอยู่แล้วเอาก็
ออก
มาแล้
เอาไม่เอาไม่รู้แต่ไอ้คู่นี้ก็เอาไม่เอาเอาไม่เอานี่มาร่องน้ำแดงเทพ
ว
สุริยะร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเหมือนเทพแสนชัยร่องน้ำเหมือนก็พายขุมมาเลยเว้ยพายขุมมาเรื่อยๆดึงสโตกดึงลึกๆจึกสองจึกจึกสองจึกเทพแสนชัยยังหนีอยู่เรือจากมุกดาหารหนีแบบสบายๆสไตล์เรือเทพแสนชัยหรือว่าแสนเชิงแสนเชิงไม่ใช่แสนชัยถ้าแสนเชิงต้องมวยไทยถ้าแสนชัยต้องเรือมุกดาหารพายหนีมาก่อนพายหนีมาก่อนเทพสุริยะตกกระจายพายตามตื้อพายเหลาหรือพายลำ
ว่าแล้วครับวันนี้ก็หมาดีครับในนามเทพแสนชัยเทพแสนชัยวันนี้หมาดีครับดูที่ว่าเที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้ในเมื่อเที่ยวแรกเทพแสนชัยตะครุบเทพสุริยะไปหนึ่งเที่ยวนะเที่ยวนี้เทพแสนชัยทำได้ครับก็จะขึ้นไปต่อกรกับเจ้าแม่ประดู่ทองครับในรอบชิงชนะเลิศดูที่ว่าเทพแสนชัยเที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำน้ำเงินยังดึงสโตกดึงยาวๆสาวลึกๆสาวกระชากครับก็เรียกว่าสาวกระชากสาวกระชากขาเรือหนีมาเล็กน้อยเทพสุริยะเทพสุริยะร่องน้ำแดงก็ไล่บี้ไล่บี้ไล่บดไล่เบียดไล่บังไล่ตีเสมอจะทำได้หรือไม่ได้
ช่วง300 เมตรสุดท้ายมองด้วยตาเปล่าและก็ในจอทีวีไม่หนีกันครับคุมเชิงมาเล็กน้อยในนามของเรือดีเทพแสนชัยจากอุบลราชธานีเรือดีจากบ้านสายใหญ่เอาละเว้ยดูที่ว่ากดไปภายได้เบียดมุกดาหารประธานโทษมุกดาหารครับเอารู้จากบ้านสายใหญ่ดูที่ว่าดูที่วัดโพไซวัดโพไซพระอาจารย์เบ่งไว้ให้การสนับสนุนนี่แหละครับมีท่านผู้ใหญ่สมพงษ์ให้การสนับสนุนต่างคนต่างภายกองกลุ่มคุมเชิงขึ้นมาเพราะมองไว้แล้วว่าน่าจะไปชิงชนะเลิศเทพแสนชัย
จะชิงหรือไม่ผมยังไม่รู้แต่ยังไม่ถึงเส้นชัยยังตัดสินอะไรไม่ได้พี่ใหญ่ล่องน้ำแดงเรือดีเทพสุริยะบอกว่ารู้ตัวเป็นรองไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้พยายามไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้เทพแสนชัยเริ่มจะหนีแล้วแสนชัยจะหนีแล้วแสนชัยยังหนีอยู่ประมาณครึ่งลำเรือเอาด้วยว่าเอาว่าเทพแสนชัยสบายสบายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาเหมือนแล้วตัดแบบอยู่แล้วก็หิวเทพสุริยะบอกว่าสบายสบายเที่ยวนี้ก็คงไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ครับ หิวเข้าเส้นชัยโดยละม่อมเงียบกิ๊บ
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับเทพแสนชัยเป็นเรือชนะ เทพแสนชัยร่องน้ำ น้ำเงินเป็นเรือชนะครับผลสรุปเทพแสนชัยชนะไปทั้งสองเที่ยวครับจะขึ้นไปชิงชนะเลิศเรือยาวใหญ่ไม่เกิน55ฝีพายประเภททั่วไปกับเรือเจ้าแม่ ประดู่ทองจากกองทัพเรือครับ ส่วนเท